สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันเป็นประจำทุกวันนะกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจเจใน OKJdum นั่นเองนะจ๊ะวันนี้เอฟเอคัพรอบ 3 ของอังกฤษนะค่ำคืนวันจันทร์นะจ๊ะ ไปกันที่ DW Stadium นะของวีแกนแอตเลติกทีมจากลีกวันจะดวลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอดทีมแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษใช่ป่าวะเออนั่นแหละเตะกันเวลาตี 3กับอีก 15 นาทีนะจ๊ะวีแกนชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 ฟอร์มเดียวกับแมนยูไนเต็ดเลยจาก5นัดล่าสุด ถือว่าไม่ดีด้วยกันทั้งคู่ แต่ว่า head to head เจ๊ดำไปหามา 5 เกมล่าสุดที่คู่นี้ดวลกันเนี่ยแมนยูไนเต็ดชนะวีแกนทั้ง 5 เกมติดต่อกันมาแล้วเออเหนือกว่าตรง head to head นะ ตัวผู้เล่นที่เข้ามาจะลงสนามหน่อยก็แล้วกันนะวีแกนเจ้าถิ่นวันนี้เรียมมอริสันคัลลัมแรงแล้วกองหน้าอย่างจอชมาเจนนิสนั่นเองนะจ๊ะอ้าวดูแมนยูไนเต็ดหน่อยนะ ประตูยังคงเป็นอองเดเดอะซงติงโอนาน่านะจ๊ะนรับมีอารอนเดอะแมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันสมซาเลือดทนมาบิสก้าทางซ้ายเป็นดิโก้เสาแรกไม่มองเสาสองไม่ตรงเล็งเสาธงก็แล้วกันดาวโลอชหอไอชิบหายนะจ๊ะคู่เซนแบ็กราฟาเอลเดอะแชมป์โลก 2018 วารานเล่นกับไอจอนจอห์นนี่เอเวนส์นะ ตรงกลางใช้สกอตบอลแรกคืออะไรปกตั้งทำไมอยากปะทะกันทุกคนใหญ่แม็กโทมิเนเล่นกับคอบบี้เดอะควางใหม่ไมนูและตัวรุกใช้ฮานิบาลเมชบรีนั่นเองนะจ๊ะส่วนตัวรุกข้างบนนะ 3 ตัวจะเป็นอามัดเดียโลนะจ๊ะอาริฮาโดกานาชัยกานาโชแล้วก็รัสมุสเดอะพักพิงฮอยลุนนั่นเองนะ คู่นี้แมนยูไนเต็ดบุกไปบังคับชนะห่าง 2 ประตูพวกแกจะโอเค 50%อย่าโอเค 100% ฟินเฟอร์ต้อง 3 ประตู ซึ่งจะทำแล้วเยอะเกินไปยากมากแมนยูไนเต็ดจะยิงใคร 2-3 ลูกชั่วโมงนี้ อาจจะบุกชนะได้เข้ารอบต่อไปแต่ออกเบียดเบียดเผลอๆมีเซอร์ไพรส์จากเจ้าถิ่นด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้เจ้าถิ่นกันแล้วกันนะจ๊ะวีแกนแอตเลติกโอเค เอาฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะ ติดตามมาได้ทุกช่องทางของฉันเลยแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube OKJdum subscribe สั่นกระดิ่งให้ด้วย TikTok Instagram follow ก็ได้เจ๊ดำ Official นั่นเองในไหรอดนะมีความสุขสนุกกับฟุตบอลในทุกวัน OKJdum ก็มาทุกวันพรุ่งนี้เจอกันใหม่ bye เว้ย